สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผม อาจารย์สรพัฒน์สิริเวทยากร ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังเลขมงคลเศรษฐีนะครับ และที่ปรึกษาธุรกิจออกแบบวางแผนชีวิตตามพื้นดวงนะครับ เราก็จะมาพบกันแบบนี้นะครับในทุกๆวันนะครับ เรื่องของการอ่านดวงรายวันนะครับ ส่งตรงถึงท่าน ในทุกๆวันเลยนะครับ อย่างน้อยก็เป็นเข็มทิศชี้นำทาง ให้เราได้รู้ชีวิตว่าควรดำเนินอย่างไรต่อไปนั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนว่าการอ่านดวงของอาจารย์นะครับ เป็นการอ่านดวงขององค์รวมของคนส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครบางคนก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ อาจารย์ก็จะอ่านดวงของวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยก็แล้วกันนะครับ วันอาทิตย์นะครับ มาเริ่มที่วันแรกของสัปดาห์นะครับ วันอาทิตย์การงานอุปสรรคจะค่อยๆแก้ไข และคลี่คลายได้ในที่สุดนะครับ และจะประสบความสำเร็จตามความตั้งใจไว้นั่นเองนะครับ ไม่ว่าเราจะคิดจะทำการสิ่งใดนะครับ ในดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่างานการนั้นจะสำเร็จด้วยดีนะครับ ต่อไปนะครับ การเงินมีรายได้เพิ่มขึ้นในทุกๆวันเลยนะครับ แต่ในให้มีสติในการใช้จ่ายนะครับ พูดง่ายๆว่าให้มีสติในการใช้จ่ายแบบรอบคอบนะครับ เพราะว่าเงินทองเนี่ยนะครับ หามาก็ต้องใช้ออกไปนะครับ ความรักนะครับ คนมีคู่นะครับ รักใคร่พูดจากันดีนะครับ คนโสดการศึกษานะครับ อาจจะนัก เขาเรียกว่าอาจจะชักพานำพาให้มาได้พบเจอเนื้อคู่แล้วนะครับ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ ต่อไปนะครับ ดวงของคนเกิดวันจันทร์นะครับ วันจันทร์นี้ก็ต้องเป็นดวงเกิดของวันอาจารย์ด้วย เป็นของอาจารย์ด้วยนะครับ อาจารย์ก็เกิดวันจันทร์เช่นเดียวกันนะครับ ต้องบอกว่าการงานมีการเขาเรียกว่ามีคิวงานแน่นไปหมดเลยนะครับ เหนื่อยหน่อยแต่ผลลัพธ์ออกมาดีและคุ้มค่าอย่างแน่นอน อันนี้จริงครับ เพราะว่าอาจารย์คิวงานเยอะมากๆ ตอนนี้ต้องบอกว่าแทบจะไม่ทันเลย เพราะว่า ทักมาที่ ไลน์ แอดเยอะมากจริงๆนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ การเงินนะครับ มีเงินเข้าเป๋านะครับ เข้ากระเป๋าในทุกๆวันนะครับ เข้ากระเป๋าดี แต่ให้มีสติในการใช้จ่าย แล้วก็ให้ออมเงินไว้บ้างนะครับ เพื่อที่จะสบายในภายภาคหน้านั่นเองนะครับ ความรักนะครับ คนมีคู่งอนกันบ้างเล็กน้อยนะครับ เหมือนลิ้นกับฟันที่อยู่ใกล้ๆกันแล้วก็กระทบกันบ้างนะครับ คนโสดยังไม่มีใครนะครับ เข้ามาในชีวิตนะครับ ก็พูดง่ายว่า พิจารณาเรื่องของการงานก่อน มุ่งหวังในเรื่องของการงานเป็นหลักนะครับ <coughs> ดวงของคนเกิดวันอังคารนะครับ ปัญหาที่สะสมมาอย่างนานนะครับ คุณสามารถจัดการมันได้ด้วยดีนะครับ นับว่าเป็นเรื่องที่มีเขาเรียกว่านับว่าเป็นเรื่องที่ดีและทำให้คุณมีความสุขมากเลยนะครับ ในช่วงระยะเวลานี้ที่สามารถขจัดปัญหาในที่เป็นอุปสรรคในชีวิตได้นั่นเองนะครับ การเงินดีนะครับ มีเงินพอใช้แม้จะมีเรื่องจ่ายให้จุกจิกกวนใจอยู่บ้างนะครับ ความรักคนมีคู่รักใคร่กันดีให้กำลังใจกันและกันเสมอมาด้วยดีนะครับ คนโสดมีเกณฑ์พบเนื้อคู่และสมหวังกับคนในฝันนั่นเองนะครับ และนี่คือดาวของคนเกิดวันอังคารนะครับ ต่อไปนะครับ ดวงของคนเกิดวันพุธนะครับ การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คุณจะประสบความสำเร็จตามปรารถนานะครับ การเงินเงินจะเข้ากระเป๋าประจำและงานเงินจะเข้ากระเป๋าคุณได้จากงานประจำนะครับ แล้วก็งานพิเศษทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ ก็จะมีเงินมากขึ้นนั่นเองนะครับ ความรักคนมีคู่รักใคร่กันดี สนับสนุน support กันดีนะครับ คนโสด คบคนที่จริงใจนะครับ จะเจอคนที่จริงใจนั่นเองนะครับ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ต้องบอกว่าการงานประสบความสำเร็จตามที่วางแผนเอาไว้เลยนะครับ หน้าที่การงานคุณมีโอกาสที่ขยายหรือขยับขยายให้งานคุณเนี่ยเติบโตขึ้นเจริญขึ้นนั่นเองนะครับ การเงินช่วงนี้การเงินของคุณดีขึ้นเป็นระดับนะครับ เป็น step ขั้นตอนไปนะครับ ความรักคนมีคู่ขัดแย้งกันบ้างเล็กน้อย แต่จะลงรอยกันด้วยดีนะครับ คนโสดมุ่งหวังในการงานมากกว่า มุ่งเน้นเรื่องของความรักนะครับ ดวงของคนเกิดวันศุกร์นะครับ การงานเนี่ยให้คุณทำงานอดทนแบบสุดจิตสุดใจจริงๆนะครับ รับรองว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยจะประสบความสำเร็จและคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับ การเงินนะครับให้คุณใช้จ่ายอย่างมีสติรอบคอบนะครับ แล้วก็ ให้หัดออมไว้บ้างนะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ จะได้มีเงินไว้ใช้จ่ายในภายภาคหน้านั่นเองนะครับ ความรักคนมีคู่สามารถช่วยเหลืองานของคุณได้ด้วยดีนะครับ คนโสดมีเกณฑ์พบรัก กับคนดีๆนะครับ ต่อไปนะครับ ดวงของคนเกิดวันเสาร์เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะครับ ต้องบอกว่าการงานคุณจะประสบความสำเร็จอย่างดี แม้หน้าที่ของคุณจะมาก และมีความรับผิดชอบเยอะนะ จะเหนื่อยหน่อยนะครับสำหรับดวงคนเกิดวันเสาร์แต่ด้วยดาวของความอดทนนะครับ จะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะครับ การเงินคุณจะต้องวางแผนเรื่องการเงินอย่างดีถึงจะไม่มีปัญหาเรื่องของการเงินนะครับ ความรักคนมีคู่รักช่วยเหลือกันดีนะครับ จะผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันนะครับ คนโสดยังมีเกณฑ์พบเนื้อคู่ยังไม่มีเกณฑ์โทษทีนะครับ คนโสดยังไม่มีเกณฑ์พบเนื้อคู่นะครับ ให้ความสัมพันธ์กับงานเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นดาวของคนที่เกิดวันเสาร์ก็ต้องบอกว่าอยู่บนคานยาวไปก่อนนะครับ และนี่คือดวงทั้งหมดในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน หกหก นะครับ เป็นดวงตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์กันเลยนะครับ อาจารย์ก็ได้อ่านดวงให้ทุกท่านแล้ว ถ้าปวด ถ้า ท่านใดชอบนะครับก็กดแชร์นะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับข้อมูลเรื่องเรื่องของดวงดาวนะครับแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับและอาจารย์ยังจะอัดคลิปนะครับสอนเรื่องของคู่ตัวเลขมงคลเศรษฐีลงคลิปปล่อยคลิปทุกวันอาทิตย์ด้วยนะครับ สำหรับสำหรับวันนี้ก็ต้องบอกว่า ขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านประสบความสำเร็จร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ